สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องเชื่อม รุ่นใหม่ของ UMINI นะครับ เป็น MIG 250F นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัว feed แยกนะครับ ตัวใส่ลวดนะครับ จะอยู่ด้านนอกนะครับ จะมีสาย control ระหว่างตัวเครื่องนะครับ ถึงตัว feed เนี่ย 5 เมตรครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถ เชื่อมนะครับ เชื่อม CO2 ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นเชื่อมไฟฟ้านะครับ เป็น MMA นะครับ โดยการกดปุ่ม Process นะครับ นะครับ สามารถเชื่อม TIG ได้เป็นระบบ TIG แบบเขี่ยหรือระบบสกิดนะครับ ที่คนไทยเรียกนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองโหมด CO2 ให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็สามารถปรับขนาดลวดเชื่อมที่เราต้องการจะเชื่อมได้มีขนาด 0.8 1.0 1.2 นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเชื่อมลวด 0.8 กันนะครับ แล้วก็ตรงฟังก์ชันถัดไปนะครับ ก็คือเป็น flux กับเป็น solid ก็คือเป็นลวด flux core wire นะครับ กับ solid นะครับ ก็คือเป็นลวดเปลือยครับผม เดี๋ยวปรับตรงลวดเป็น 0.8 ก่อนครับ นะครับ แล้วก็มีระบบนะครับเป็น 2T เป็น 4T นะครับ 2T ก็หมายความว่านะครับ ถ้าเรากด ปืนเชื่อมเนี่ย เวลาเราจะเชื่อมเราต้องกดปืนเชื่อมค้างไว้ตลอดเวลานะครับทำงานแล้วก็เดินยาวๆนะครับ พอเราปล่อยมือนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงาน อันนี้ก็คือเป็นระบบ 2T นะครับ แต่ถ้าเราเลือกมาที่ระบบ 4T นะครับ 4T คือ auto นะครับ หมายความว่าเวลาเรากดสวิตช์ปืนเชื่อมหนึ่งครั้งแล้วเราปล่อยนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานเชื่อมอัตโนมัตินะครับ เราก็แค่ประคองมือนะครับ ให้เชื่อมไปกับชิ้นงาน พอเรากดสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานครับผม อันนี้คือระบบ 4T ไว้สำหรับงานเชื่อมยาวๆครับผม ยาวเป็นแบบ 3-40 เซนอย่างเงี้ยครับ เวลา ช่างเชื่อมกดสวิตช์ค้างไว้ มันก็จะเมื่อยมือครับ ก็กดแล้วปล่อยนะครับ กดอีกทีก็จะหยุดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม test แก๊สครับผม ตัวนี้นะครับก็กด ไอ้แก๊สก็จะออกตรงหัวเชื่อมโดยที่เรายังไม่เชื่อมครับ ก็คือเป็นการ test แก๊สนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัว ขับลวดเชื่อมให้ออกมาครับ โดยไม่กดหัวมันจะเร็ว อันนี้สำหรับเวลาเติมลวดใหม่ๆครับเนี่ยครับพอกดปุ๊บลวดก็จะออกมานะครับ เดี๋ยวให้ช่างเชื่อมตัดหัวเชื่อมก่อนครับ คราวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ feed แยกนะครับ ตัวนี้จะมี ระบบปรับ แอมป์กับปรับความเร็วนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ ถ้าเราเลือกไปที่2T ครับ เดี๋ยวนี้เราจะลองระบบ 2T นะครับ ไม่ว่า 2T หรือ 4T นะครับ ตัวนี้จะมาปรับโวลต์กับปรับแอมป์ตรงนี้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบแอมป์ที่ 83 แอมป์นะครับ โวลต์ที่ 19.6 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ช่างเชื่อมเราลองเชื่อมดูครับ ลูกค้าลองฟังเสียงดูครับ นี่เชื่อมง่ายมากนะครับ นิ่มมาก เนี่ยครับงานที่ออกมานะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับเป็น MIG 250F นะครับ UMINI รุ่นใหม่รุ่น feed แยกนะครับยังไงขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ